ทุกวันนี้ไม่น่าเชื่อนะคะว่าโรคหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนไทยนะคะ มากๆเราเรียกว่าเป็นโรคภัยเงียบที่เกิดขึ้นแล้วเราถึงรู้ตัวว่าเป็นนะคะ ก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อม ถ้าหากทุกวันนี้เนี่ยคุณเป็นบุคคลที่อยู่กับจอโทรศัพท์มือถือหรือ iPad ตลอดทั้งวันนะคะ แล้วเกิดอาการแบบว่าเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะมีอาการแสบตาพร่าตาแล้วก็ปวดลูกตา แล้วก็ต้องคอยหยอดน้ำตาเทียมเนี่ยอันนี้ต้องพึงระวังเอาไว้นะคะว่า อาจจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมหรือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะอาจจะเป็นโรคต้อลมต้อหินต้อกระจกโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้และหนิงเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนเนี่ยนะคะพบเจอกับปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะการแสบตาพร่าตามัวตาแล้วก็ปวดศีรษะเนี่ยนะคะหนิงอยากให้ทุกคนได้ลองรับประทานนี่ค่ะบิลเบอรี่ค่ะซึ่งบิลเบอรี่เนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ดีมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับดวงตาตัวหนิงเองเนี่ยอาชีพหนิงนอกจากที่จะเป็นดาราเป็นพิธีกรแล้วหลายๆคนก็จะรู้ว่าเป็นผู้จัดละครการเป็นผู้จัดละครเนี่ยเราต้องอยู่กับจอมอนิเตอร์โดยเฉพาะเวลาที่ตัดละครเนี่ยจอเราจะต้องจ้องคอมพิวเตอร์จ้องมอนิเตอร์ตลอดเวลามันก็จะทำให้เกิดตาพร่าตามัวได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่องดวงตานะคะ เพราะว่าเขามีผลบิลเบอรี่นะคะถึง 120 มิลลิกรัมนะคะ มีซีแซนทีนลูทีนค่ะ แล้วก็เบต้าแคโรทีนด้วยนะคะ รวมทั้งสารสกัดอื่นๆอีกนะคะ ที่เป็นธรรมชาติถึง 12 ชนิด ที่ช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ และก็ช่วยบำรุงเรื่องดวงตา ซึ่งตัวนี้นะคะมีผลบิลเบอรี่สกัดนะคะถึง 12,000 มิลลิกรัมถูกป่าวว่ามิลลิกรัมโอเค
ใช่ใช่
5 4 3 2ซึ่งตัวนี้นะคะมี
ผลสกัด
ผลบิลเบอรี่สกัด5 4 3 2ซึ่งตัวนี้นะคะมีสารสกัดนะคะจากผลบิลเบอรี่นะคะ 12,000 มิลลิกรัมนะคะมีซีแซนทีนลูทีนค่ะ แล้วก็เบต้าแคโรทีนนะคะ รวมทั้งสารสกัดอื่นๆที่เป็นธรรมชาติถึง 12 ชนิดค่ะ เขาช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยป้องกันแล้วก็บำรุงดวงตาได้อย่างดีมากๆ ชะลอเซลล์จอประสาทตาที่จะเสื่อมก่อนวัย ชะลอการเกิดต้อลมต้อหินนะคะ แล้วก็ช่วยให้การมองเห็นในเวลากลางคืนเนี่ยนะคะ หรือเวลามืดเนี่ยดีขึ้น การรับประทานก็ง่ายมากค่ะ เป็น softgel นะคะ ทานแค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ การรับประทานก็ง่ายมากค่ะ ตัวนี้เป็น softgel นะคะ ทานแค่วันละ1เม็ดเท่านั้นนะคะ และต้องบอกว่าของ Oswell Life Alga Oil เนี่ยนะคะ เกรดการผลิตเนี่ยนะคะ เทียบเท่ากับการผลิตยานะคะ ได้รับทั้งอย.ไทยและอย.ออสเตรเลีย แล้วก็มีฮาลาลค่ะ ทานได้ทุกเพศและทุกวัย โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยทำงานและวัยสูงอายุที่ใช้สายตามากๆเนี่ยนะคะ ควรอย่างยิ่งที่จะต้องรับประทานค่ะ เพราะว่าอย่าปล่อยให้ดวงตามีปัญหาและเสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะ
ต่อไปเลยค่ะ
ดังนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้ดวงตาเนี่ยมีปัญหาแล้วก็เสื่อมก่อนวัยอัน ดังนั้นอย่าปล่อยให้ดวงตาเนี่ยนะคะ มีปัญหาแล้วก็เสื่อมก่อนวัยอันควรนะคะ ดวงตาเราเนี่ยมีคู่เดียว ถ้าเกิดปัญหาขึ้นแล้วบอกเลยว่าปัญหาของโรคสายตาเนี่ยถ้าจะต้องไปแก้ไขเนี่ยลำบากมากๆเลยค่ะ